พอเราตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขยี้ไข่หน่อยๆค่ะ
อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหว
พอขยี้เสร็จ เราก็ใส่เส้นมันเลย เส้นนี้ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำผัดไทยนี่ซื้อมาจาก Gourmet Market นะครัวไทยค่ะอันนี้ก็รสชาติใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นไปเลย ใส่ให้หมดเลย ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ แล้ว พอใส่เสร็จแล้วเราก็ผัดค่ะ ผัดนะคะ พอเราผัดมันจะแห้งใช่ไหม เราก็ใส่น้ำไป ใส่น้ำซอสผัดไทยไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย น้ำอาจจะเหลือน้อยเราก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ นี่เป็นน้ำกรองนะคะ ไม่ใช่น้ำก๊อก เติมไปเพื่อความชุ่มชื้น แต่อย่าทำให้แฉะมากนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดค่ะ ผัดแล้วเราก็ใส่องค์ประกอบเลยนะคะ ใส่หัวไชโป๊ ใส่ไป ใส่หัวไชโป๊นะคะ ใส่กุ้งแห้งค่ะ โรยไปเลยนะคะ ใส่ถั่วค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งค่ะ หรือจะใครจะใส่พริกก็ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดค่ะ เราก็ผัดเลยนะคะ นะ ถ้าน้ำน้อยก็เราก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะแฉะค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเลย ผัดไปคลุกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ แล้ว นี่ค่ะ บางคนก็จะใส่ไข่เพิ่ม แล้วก็จะตอกไข่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ตอกไข่ใส่ไปเลยค่ะ พอตอกไข่ใส่เสร็จนะคะ เราก็บางยุอาจจะใช้2ตะหลิวนะคะ แต่ว่ามือนึงยุถือโทรศัพท์ไว้ไม่ถนัดแต่ผัดไปก่อนนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้ เข้าที่เลยนะคะ ผัดไทยได้แล้วค่ะ แต่ว่ามันยังแฉะอยู่นะคะ เราก็ผัดให้มันแห้งๆหน่อยนะคะ ถ้าไม่พอก็ใส่พริก พริก ครัวนรก หรือว่าจะใส่น้ำพริกน้ำย้อย หรือว่าจะใส่อะไรไปก็ได้นะคะ พริกป่นใส่อะไรก็ได้ค่ะ จริงๆบางคนก็ใส่ผักกุ้ยช่ายด้วยนะคะ แต่วันนี้ซื้อมาไม่ทันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จแล้วหน้าตาของผัดไทยค่ะ เอาไปทำดูกันได้นะคะ อร่อย กินดูหลายครั้งทำหลายครั้งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเมนูใหม่ๆ เดี๋ยวจะสาธิตทำให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ